ครับมาพบผมนะครับช่างต้นเกษตรจอมยุทธนะครับวันนี้ผมลงพื้นที่ ที่ไหนนะครับแล้วก็มากับใครนะครับ มาดูข้าวรวงทองของ ผลิตภัณฑ์ PSK สองศูนย์ห้า ครับที่ท่านได้เอามาใช้นะครับว่าสวยงามขนาดไหนครับเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับ ไป สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อนะครับที่ ยืนอยู่ทั้งสองท่านนะครับคุณพ่อที่นี่อยู่ที่ไหนครับนี่
ที่บ้านปากช่อง
บ้านปากช่องโอ้โหอำเภออะไรครับ
ตำ ตำบลหนองแวง
ตำบลหนองแวงอำเภอ
อำเภอละหานทราย
โอ้โหอำเภอละหานทรายบ้านเรานี่ครับคุณพ่อ มีชื่อเสียงเรียมนามอะไรเราบอกท่านผู้ชมครับสิครับว่าเราชื่ออะไรแล้วก็เอามาใช้ เมื่อไหร่ครับใครแนะนำมาครับ
ครับผมชื่อ บุญเลื่อน
อ๋อ
ชื่อเลื่อนก็ ชื่อตรงนี่แหละครับ
อ๋อ
เออ
ครับ
เรียกง่ายๆว่าชาวบ้านเรา คงหูกันหลายคนอยู่
อืม พ่อตุงเนาะ พ่อตุงโอเคใครแนะนำให้ใช้พ่อนี่
เออก็คือว่า มีคนขายปิ้งไก่อยู่ละหานทราย
เตี้ยโอ้ชื่อหยังชื่อหยัง
มาแนะนำให้ก็ว่าเออใส่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แหละ
มันคือหยังอ่ะ
ยัก เขาว่ายัง ตา ทุกที่เขียวนี่แหละ
โ
มาฉีด
อเคโอเคครับ
เออมาฉีดแล้วก็ เจ็ดมือฉีดที่หนึ่งฉีด
เจ็ดมือฉีดทีหนึ่ง โอ้ฉีดฉีดไปกี่ครั้งพ่อ
ฉีดไป เจ็ด ฉีดทั้งหมดก็สิบสองปี
สิบสองเป้โอ้โหตีไปเลยสิบสอง
สิบสี่ไร่
สิบสี่ไร่สิบสองเป้นะครับฉีดไปประมาณสามครั้งได้ไหมครับ
สามครั้งสาม
สามครั้งอ๋อนี่นะครับดูข้าวนะครับ แล้วข้าวเห็นเห็นเห็นพ่อบอกว่า อ่าข้าวนี่ น้อยมากที่จะล้มใช่ไหมพ่อ
ครับ มัน หน้าข้างกันเขามันล่มนะเขาใส่ แต่ว่าตัวนี้ บ่ล่มบ่ใครล่ม
ไม่ล้มนะ
สังเกตแล้ว
อืมถือว่าโอเคนะพ่อเนาะ
ถือว่าใช้ได้อยู่
ใช้ครั้งแรกนะพ่อ
ครับ ก็เพิ่งใส่ครั้งแรกแล้วปีนี้แล้วก็คือ ทดลองดูว่าว่า เดี๋ยวภาษาชาวบ้านว่าทดลอง
ทดลองนะครับเนาะ
อยากรู้
แต่แต่ให้กี่เปอร์เซ็นต์พ่ออ่ะขอขอเปอร์เซ็นต์หน่อยร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ให้ไปแปดสิบ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โหถือว่าสุดยอดนะครับครั้งแรก <laughs> โอ้แล้ว
สิบเปอร์เซ็นต์เลย
นี่ครับ นี่ครับดูข้าวนะครับดูข้าวนะครับยืนต้นโอ้ครับ
บอกว่าคน
ต้น
อยู่ละหันทรายก็ได้เลย
อ่าอยู่หันทรายแนะนำมาครับตะเปรมไก่ย่างของเรานี่เองนะครับ
สายวัดโพสายทอง
ก็สุดท้ายนี้พ่ออยากฝากเกษตรกรบ้านเราอะไรบ้างครับอ่ะ ลอง ฝากไว้หน่อยครับ
ถ้าบ้านเฮาก็ เขาเรียกว่าถ้าอยากใช้ผลิตภัณฑ์ต้นนี้ก็คือว่า ก็ว่าใช้ได้ดีอยู่
ดีนะครับโอเคเปิดใจใช้
อ่าดีอยู่ คือว่าเขาก็แข็งแรงดีบ่ล้มบ่ ต้นแข็งแรงต้น เออห่วงก็ดีอยู่
ครับ
เสมอกันเลยเพียบเลย
ก็ใช้เถอะครับเนาะเปิดใจใช้สักปีหนึ่งก็ไม่เสียหายนะพ่อเนาะ
ครับ
เพราะว่านาข้าวเราก็ต้องรอเราอยู่เนาะถ้ามันไม่งามก็คอยว่ากันใหม่เนาะ <laughs> มาครับหนีไปไหนครับอ่าสำหรับวันนี้ครับก็ผมแล้วก็พ่อนะครับพ่ออะไรนะครับ
ก็บุญเลื่อนมีพัน
พ่อบุญเลือดมีพันแล้วก็ พ่อเต็ม
เตรียมบัวแก้วครับ
อ๋อสวัสดีครับบ๊ายบาย
จอ
เย้